ด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมอธิบายด้านหน้าให้ฟังก่อนนะครับด้านหน้าสำหรับเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนี่ยมี2พิมพ์เดี๋ยวเพื่อนๆดูตามไปนะครับ เพื่อนๆจะได้ความรู้กันนะครับ ด้านหน้าหลวงปู่ศุขวัดคลองมะขามเฒ่ามี2พิมพ์ เดี๋ยวหาปากกาก่อนพอดีมาไลฟ์แบบ สายฟ้าแลบมากๆครับ เพราะว่า เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว เจอไม้จิ้มฟันแล้ว โอ้โหทำไมหยิบมาก็ยังหักยังเปื่อยเลย โอเคนะครับเพื่อนๆจะได้ความรู้เลยนะครับจากสิ่งที่ผมอธิบายวันนี้นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ ศึกษาและสนใจนะครับนี่ ด้านหน้าเนี่ยมี2พิมพ์นะครับพิมพ์ที่1คือพิมพ์ไม่มีเม็ดไข่ปลาบริเวณนี้นะครับ นั่นก็คือพิมพ์นี้ฮะเหรียญนี้เป็นเหรียญเก่าผมนะครับ เหรียญที่ไม่มีเม็ดไข่ปลาบริเวณนี้3เขาเรียกเหรียญไม่มี3จุดนะครับบริเวณนี้เหรียญนี้ นะครับต้องบอกก่อนเลยว่า เดี๋ยวให้ดูเหรียญ3จุดก่อนนะ เราจำแนกให้เห็นชัดๆก่อนแล้วกัน3จุดคืออะไร อันนี้มันไม่ชัดนะครับ ถ้ามีชัดๆเดี๋ยวให้ดูภาพชัดๆนี่3จุดคืออันนี้ฮะ นี่ตรงนี้ฮะ เพื่อนๆดูตามนะครับ นี่บริเวณตรงนี้ นะครับพอดีหนังสือมันตั้ง มันดัดได้หรือเปล่าวะ อ๋อได้โอเค นี่3จุดคือบริเวณนี้ นับเลยนะครับไข่ปลา1 2 3นะครับอันนี้คือพิมพ์แบบมี3จุด พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่มีของปลอมเลียนแบบเยอะมากพิมพ์3จุดนี้ฮะไข่ปลา3จุดเนี่ยเป็นพิมพ์ที่มีของปลอมเลียนแบบเยอะมาก สมัยก่อนนะครับหนังสือเล่มเก่านะรุ่นเก่าเลยฮะนี่เพื่อนๆต้องฟังแล้วก็นึกตามไปนะครับ สมัยก่อนคนโบราณนะครับคนเล่นรุ่นเก่านะครับต้องบอกว่าตอนนั้นหนังสือหรือว่าการ ต้องใช้คำว่าหนังสือหรือคนที่รวบรวมเหรียญนะครับรวมถึงข้อมูลต่างๆเนี่ย รวบรวมยังไม่ดีเท่าที่ควรต้องใช้คำนี้แล้วกัน เขาก็จะพูดกับ นักเล่นรุ่นใหม่ว่าถ้าไม่มี3จุดไม่มี3จุดตรงนี้ อดีตนะฮะในอดีตนะครับถ้าไม่มี3จุด 1 2 3ถ้าไม่มี3จุดบล็อกนี้ เป็นเหรียญปลอมทั้งหมด เนี่ยอันนี้คือความคิดคือคำบอกเล่าที่ผิดนะฮะต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับ3จุดเนี่ย เกิดจากอะไรเกิดจากเอาบล็อกแรกที่ไม่มีขี้กากเนี่ยไม่มี3จุดตรงเนี้ยมาปั๊มก่อนนะครับก็เลยเป็นเหรียญที่ไม่มี3จุดแบบนี้ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับวิเคราะห์ตามนะครับ นี่ แล้วเพื่อนๆจะได้ความรู้ตามไปด้วยฮะ อันนี้คือเหรียญที่ไม่มี3จุดนะครับ เหรียญไม่มี3จุดเนี่ยตัวหนังสือจะคมกว่า นะครับแต่การซื้อขายในปัจจุบันไม่แยกนะครับว่า3จุดนิยมหรือไม่3จุดนิยมนะครับเอาเป็นว่าสวย แท้แพงครับ นะครับเอาเป็นว่า สมัยก่อนบล็อกนี้บล็อกไม่มี3จุดถ้าเจอเมื่อไหร่นะครับในอดีตบอกปลอมเลย นะครับบอกปลอมเลยนั่นคือในอดีตนะครับแต่เป็นเพราะว่าการที่ การนักสะสมหรือเซียนพระในยุคก่อนหน้านั้นฮะ เราจะฟังคนรุ่นเก่ามาก่อนก็คือเอ้ยถ้าไม่มี3จุดเก๊เลยแต่จริงๆไม่ใช่ ถ้าในยุคปัจจุบันคือการอ่านวิวัฒนาการ อ่านธรรมชาติเครื่องจักรอ่านการปั๊มเนี่ยจะบอกได้เลยว่าอย่างเงี้ยไม่มี3จุดเนี่ยออกก่อนนะเพื่อนๆเพื่อนวิเคราะห์ตามนะครับ แล้วค่อยนำเหรียญบล็อกเนี้ย บล็อกมันขึ้นสนิมก็คือทิ้งบล็อกไว้ แล้วทำการล้างบล็อกแล้วปั๊มใหม่นะครับเพิ่มขึ้นมาก็คือกลายเป็นบล็อกมี3จุด มี3จุดหรือไม่มี3จุดราคาไม่แตกต่างกันนะครับบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ ส่วนด้านหลังสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนด้านหลังเนี่ย มีการแยกแยะแค่3พิมพ์นะครับ3พิมพ์นะเดี๋ยวเพื่อนๆดูตามแล้วกันนะครับ มีแค่ ยัน ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูตามนะครับ เล่มนี้ถือว่ารวบรวมได้ดี ไม่มีอุไม่มีอุคืออะไรนะครับเดี๋ยวก่อนมันสะท้อนไฟ ไม่มีอุไม่มีอุคือตรงที่วงกลมเนี่ยฮะเห็นไหมครับ คือบล็อกไม่มีอุ ถ้าบล็อกมีอุเป็นยังไงนี่เป็นแบบนี้ฮะเห็นไหมมีวงกลมไว้นี่ตรงนี้อันนี้พอดีเขาชี้ตำหนิได้ดีนะฮะพอดีไทยพระกับผมรู้จักกันดีฮะนะครับ คือมีอุ อันนี้คือพิมพ์มีอุ แล้วพิมพ์ไม่มีอุเมื่อก่อน มีแค่3แบบนะเดี๋ยวเพื่อนมาดูตามนะอันนี้คือพิมพ์ไม่มีอุนะครับไม่มีอุแบบที่1นะครับพิมพ์มีอุ อุเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเล่นอุนี้ฮะ เขาเรียกอุกลาง อุกลางนะครับอุกลางก็จะเป็นอุแบบนี้แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะค่อยๆเรียนรู้ตามกันไปนะฮะนี่เมื่อก่อนมี2แบบคือพิมพ์ไม่มีอุ แล้วก็พิมพ์มีอุ แล้วก็พิมพ์อุบวก อุบวกแบบนี้มีกากบาทตรงอุไอ้บล็อกนี้หายากฮะบล็อกนี้หายากมาก เขาเรียกอุบวก สมัยก่อนโบราณเขาเรียกอุพวงมาลัย ผมเหมือนพวงมาลัยเรืออะไรอย่างประมาณนี้เขาเรียกอุพวงมาลัย สมัยก่อนนะครับเขาจะเล่นแค่3บล็อกนี้ไม่ใช่เล่นแค่3มีการจำแนกแค่3บล็อกนี้ เพียงแค่คนยังไม่เคยเห็นบล็อกนี้นี่บล็อกนี้ บล็อกอุใหญ่ บล็อกนี้หายากครับ บล็อกนี้หายากที่สุดในบรรดาเหรียญนะครับในบรรดาเหรียญหลวงปู่ศุขนะบล็อกอุใหญ่ นะครับเดิมทีพอเริ่มมีการเรียนรู้และศึกษาแบบจริงจังก็เริ่มมาเขียนหนังสือมากมายครับ เดิมทีมีแค่มีบล็อกไม่มีอุนะครับไม่มีอุแบบที่1นะครับ จนกระทั่ง ผมเองนะครับแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็เจอไปเรื่อยจนกระทั่งมาเจอบล็อกนี้ บล็อกไม่มีอุแบบที่2นะครับแบบนี้ บล็อกไม่มีอุแบบที่2ต่างจากบล็อกไม่มีอุแบบที่1คือบล็อกนี้ถ้าเพื่อนๆเจอนะครับ ฟุกเลยนะครับยังไม่มีเก๊ นะเพื่อนๆเพื่อนๆจดจำดูนะครับ ถามว่าเพราะอะไรถึงไม่มีเก๊นะครับเหรียญนี้เพื่อนๆต้องจำดูนะครับ ผมให้ความรู้ครั้งเดียวนะครับแล้วไม่ต้องส่งไลน์มาถามว่าอะไรยังไงยังไงดูคลิปเอาเองเลยนะครับ บล็อกนี้ไม่มีเก๊เพราะว่าเนื่องจาก ยังไม่มีต้นแบบ ไปถอดพิมพ์นะครับยังไม่มีต้นแบบไปถอดพิมพ์ เพราะว่าบล็อกนี้หายากมาก นะครับเล่นมาผ่านมือผมมาเพียงแค่2เหรียญเท่านั้นนะครับแบบนี้ฮะบล็อกยัน เขาเรียกว่าไม่มีอุ นะครับไม่มีอุ นะครับใบพัดใหญ่ใบพัดตัวนี้จะใหญ่กว่าอันบน อันนี้ใบพัดเล็กนะครับนี่ใบพัดใหญ่ นี่อันล่างจะใบพัดใหญ่นะครับ ใบพัดก็คือยันสามเหลี่ยมเนี่ยยันสามตรงนี้นี่ อันนี้มีขนาดที่เราเห็นบ่อยๆจะเป็นขนาดเล็กกว่าใบพัดใหญ่ นะครับถ้าเจอใบพัดใหญ่นี่ เจอแล้ว เคล็ดลับเลยครับแท้เลย ปัจจุบันยังไม่มีของปลอมนะฮะบล็อกนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับเท่าที่ผมศึกษามา20กว่าปีนะครับ เจอบล็อกบนบ่อยที่สุดบล็อกไม่มีอุนะครับบ่อยที่สุด ลองมาบล็อกนี้ฮะบล็อกยันอุกลาง นะครับ อันดับ2นะครับ แล้วก็มาเจอยันอุพวงมาลัย แบบที่3นะครับนี่คือเจอเรียงตามลำดับนะ ไม่มีอุเจอเยอะสุดนะครับอุกลางเจออันดับ2อุกลางจะเป็นแบบนี้ฮะ อุกลางกับอุใหญ่ต่างกันนะให้สังเกตที่ตัวอุฮะอุตัวนี้จะอ้วนกว่านะครับ นี่อุเล็กกว่านะครับอันนี้อุใหญ่อุใหญ่ ก็หายากนะครับอุใหญ่เนี่ยหายากเป็นอันดับที่4หายากสุดคือไม่มีอุใบพัดใหญ่เนี่ยฮะอันนี้หายากสุดนะครับ ปัจจุบันทั้ง5บล็อกนะครับ ยังต้องบอกก่อนเพื่อนๆก่อนนะเมื่อก่อน คนเราจะเล่นแค่เพียง2บล็อก เพราะอะไรเพราะคุณเคยเห็นแค่2บล็อกคุณก็จะเล่นเท่านี้นะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นเพราะว่างานเนี่ยมีการปั๊มหลายครั้ง มีการปั๊มหลายครั้งสังเกตที่หูเชื่อมฮะหูเชื่อมยังมีขนาดที่แตกต่างกันเลยนะครับขึ้นอยู่กับแม่พิมพ์นั้นๆนะครับแม่พิมพ์ไหน ส่วนใหญ่อันนี้ฮะพิมพ์ที่ไม่มีอุนะครับไม่มีอุยันอุข้างๆเนี่ยแบบนี้ฮะส่วนใหญ่หูเชื่อมจะใหญ่ อย่างที่มีคนถามใน Facebook ผมนะครับว่าทำไมอันนึงห่วงเชื่อมมันใหญ่จังเลยอันนึงห่วงเชื่อมมันเล็กจังเลยเนี่ยแบบนี้ห่วงเชื่อมเล็กนิดเดียวนะครับทำไมมันเกิดจากการปั๊มแต่ละครั้งนะครับแล้วห่วงเชื่อมที่มีอยู่ ก็มีขนาดแตกต่างกันไปนะครับ มีคนถามอีกว่าสมัยก่อนนะครับ หลวงปู่ศุขเนี่ยวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนี่ย มีคนถามผมนะครับว่าทันท่านหรือเปล่า เพราะว่าท่านมรณภาพ 2466 นะครับนี่ ในปีนี้เลยนะครับเนี่ย 2466 ที่ระบุไว้ตรงนี้เหรียญนะฮะ เหรียญนี้ ทันอย่างแน่นอนนะครับทันท่านปลุกเสกอย่างแน่นอนเพราะเหตุใดนะครับ เพื่อนๆคิดง่ายๆนะครับ หลวงปู่ศุขเนี่ยถ้าหากว่าสร้างแล้วไม่ทัน จะไม่ทำหลายครั้งเพื่อนๆวิเคราะห์ตามผมนะครับ แปลว่าในระหว่างที่ทำ ที่จัดสร้างเนี่ย แจกหมดเร็วมากลูกศิษย์ท่านเยอะฮะทำเสร็จปุ๊บแจกหมดปุ๊บทำใหม่ แกะบล็อกยันหลังใหม่บล็อกตัวหน้าตัวเดิมนะครับ บล็อกตัวหน้าขึ้นสนิมบล็อกหลังเนี่ยจะเป็นบล็อกที่รับแรงกระแทกมากที่สุด นะครับมันจึงทำให้บล็อกหลังเนี่ยแตกและพังง่าย จึงมีการแกะพิมพ์บล็อกหลังใหม่ นะครับบล็อกด้านหลังจึงมี5บล็อก5พิมพ์นะครับต้องบอกก่อนเพื่อนๆก่อนนะฮะวิเคราะห์ตามนะครับส่วนด้านหน้านะครับ ปั๊มแล้วทิ้งบล็อกไว้หน่อยนะครับสนิมขึ้นล้างบล็อกทิ้งก็เลยขึ้น3จุดนะครับแล้วก็ทำการปั๊มใหม่เรื่อยๆฉะนั้นบล็อก3จุดจะมีเยอะกว่าเพราะเนื่องจาก นะครับเนื่องจาก มาปั๊มหลายๆครั้งละเพราะว่าด้านหลังปั๊มจนพังหมด แล้วหลังจากที่ท่านมรณภาพในปี 2466 เช่นเดียวกับพศที่สร้างนี้ หลังจากที่ท่านมรณภาพเสร็จก็มีการสร้าง 2469 ก็คือเหรียญแจกงานศพ นะครับ แล้วก็มีอาจารย์ปื้มนะสร้างใน 2467 เป็นเหรียญดอกจิกขึ้นมานะครับเพื่อที่มาแจกงานศพในตอนนั้นโดยระบุว่าหลวงปู่ศุขหลวงพ่อวัดปากคลองมะขามเฒ่าอันนั้นจะเป็นปี 67เหรียญนั้นแจกงานศพนะครับ ถ้าเหรียญที่ไม่ได้ระบุก็แจกงานศพฉะนั้นแบบนี้ 2466 ทั้งหมดจะเป็นเหรียญรุ่นที่ทันท่านนะครับและมีค่านิยมแพง นะครับเหรียญหนึ่งถ้าไม่ผ่านการใช้เลย มูลค่าหลักล้านนะครับมูลค่าหลักล้านนะครับทีนี้เราวิเคราะห์จากหนังสือแล้วนะเพื่อนๆจำแม่พิมพ์ได้หมดแล้วนะทีนี้ผมจะให้ดูตัวจริงนะครับเพราะว่าผมต้องอธิบายเพื่อนๆทีละอย่างก่อนเพราะว่าบางคนไม่เข้าใจถามแล้วถามอีกถามแล้วถามอีกถามจนผม คุณดูไลฟ์ผมเลยดีกว่ามั้งคุณจะได้เข้าใจนะครับ นี่ ต่อมานี่นะให้ดูต้องเอาเหรียญบล็อกที่ไม่มีอุก่อนแต่จริงๆเหรียญนี้มีผมมีให้ดู ด้านหลังมีทั้งหมดโอ้โห3แบบเลยหลังยันอุเนี่ยมีทั้งหมด3แบบเลยอุใหญ่อุกลางอุเล็กนะครับนะอุเล็กก็คืออุพวงมาลัยแต่อันนี้เลี่ยมปิดหลังแล้วก็หลังไม่มีอุ ยกเว้นยันใบพัดใหญ่นะฮะไม่มีอุยันใบพัดใหญ่เนี่ยวันนี้ไม่ได้เอามานะครับเบื้องต้นนี่แบบนี้ อธิบายตามพิมพ์ก่อนนะเพื่อนๆดูตามแล้วกันนะครับอันนี้คือพิมพ์ไม่มีอุ ไม่มีอุตรงนี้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 คือไม่มีอุนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆถ้าใครสงสัยย้อนดูคลิปเอาเองแล้วกันนะครับนี่ หงเตะแล้วเหรอครับโอ้โหจริงป่ะครับผมก็ยังไม่ได้ดูเลย เดี๋ยวรอไลฟ์เสร็จแล้วค่อยไปดูนะครับนี่คือไม่มีอุ รุ่นนี้ตอนหลังนะครับเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อน เราดูแค่ขอบเหรียญตั้งๆแบบนี้ นะครับขอบเหรียญตั้งๆแบบนี้ ก็แท้แล้วเมื่อก่อนนะแต่เฉพาะบล็อกที่ไม่มีอุนะครับด้านหลังส่วนใหญ่จะขอบตั้งปิ้นๆแบบนี้ นะครับแต่ปัจจุบันนะครับขอบตั้งก็มีเก๊นะครับ แต่ต่างแต่ของเก๊ไม่เหมือนครับต้องบอกว่า มีเยอะแต่ไม่เหมือน นะครับเราต้องอ่านตัวนี้พิมพ์3จุดเห็นชัดเลยฮะพิมพ์3จุด1 2 3เนี่ยฮะ3จุดตรงหนังสือคมชัดต้องอ่านตัวหนังสือแล้วนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยจะมีสันมีเหลี่ยมแม้ว่าจะสึกแค่ไหนก็ตามนะครับ นะเพื่อนๆต้องสังเกตเอาเองนะครับ ทีนี้มันเป็นจุดจ่ายตังค์ของแต่ละคนซึ่งต้องพิจารณาเองอย่างรอบคอบนะครับ นะห่วงเชื่อมมีขนาดใหญ่ใช่ไหมพอไม่มีอุส่วนใหญ่ห่วงเชื่อมจะใหญ่ นะครับพอมีอุจะเป็นอันเล็ก นะครับส่วนใหญ่นะข้างเป็นเหรียญปั๊มข้างกระบอก นะครับ เราดูต้องดูอย่างพิจารณาอย่างรอบคอบนะเพราะว่าเนื่องจากนะครับเก๊เยอะมาก เก๊เยอะมากๆนะครับแต่ถ้าแบบนี้ได้เงินล้านนะเอามาขายผมได้นะเอามาปล่อยผมได้นะแบบนี้ผมเช่าคุณเป็นล้านนะ ถ้ามีสวยๆเอามาขายผมได้ ถ้าสวยจัดๆเลยนะไม่ผ่านการใช้แล้วเป็นกระไหลทองนะเพื่อนๆฟังไลฟ์สดผมได้เลยนะฮะ ถ้าเป็นกระไหลทองแบบนี้ แบบนี้นะแบบนี้นะ เป็นเหรียญชุบทองแบบนี้แล้วจมูกโด่งนะอันนี้นี่จมูกท่านแบนไปหน่อยนะครับถ้าจมูกโด่งเลยนะครับแล้วกระไหลทองแบบเนี้ย กระไหลทองแบบนี้เต็มสังกติหมดเลยนะฮะ เอามาปล่อยผมได้ผมรับเช่า6 ล้านนะเพื่อนๆฟังผมได้เลยนะครับ เอามาแล้วแบบสวยๆแชมป์ๆตัวหนังสือชัดๆนะครับ จมูกโด่ง กระไหลทองไม่ลอกผมให้6 ล้านบาทนะครับมาปล่อยผมได้ผมรับเช่าอันนี้ที่ผมพูดนี่คือผมรับเช่านะผมไม่ได้ขายนะผมรับเช่านะมีมาขายผมได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ยันนี่คือยันอุใหญ่นี่อุใหญ่เหรียญนี้เก็บกับผมประมาณน่าจะเกือบ10 ปีนะเหรียญนี้อยู่กับผมเนี่ย นี่คือยันอุใหญ่ นี่เดี๋ยวให้ดู อุเล็กอุเล็กพวงมาลัยนี่ จะมีบวกนี่จะมีบวกตรงนี้เห็นไหมเป็นอุแล้วมีขีดนะฮะมีขีดเขาเรียกอุบวกเนี่ยเห็นไหมฮะ อุบวก แบบนี้ก็หายากหายากสุดคืออุแบบนี้อุใหญ่ ลองมาอุบวกแล้วค่อยมาเป็นอุเล็กไออุกลาง นี่แบบนี้นะครับมีทั้งหมดด้านหลังมีทั้งหมด5พิมพ์นะครับ แต่เราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปครับเพราะว่าเนื่องจากที่ผมบอกไงครับว่า ของปลอมเนี่ย มันมีเลียนแบบเยอะแยะมากมายส่วนตำหนินะครับตำหนิหรือจุดสังเกตเนี่ยผมบอกกับเพื่อนๆก่อนเลยนะฮะ ว่านะครับ ตำหนิหรือจุดสังเกตเนี่ยผมแทบไม่เคยชี้ตำหนิเพื่อนๆดูเลยผมจะบอกเลยว่าตัวหนังสือนะเป็นสันเป็นเหลี่ยมมีความคมชัดแม้ว่าสึกแค่ไหนก็ตามก็ยังมีเส้นสายรายละเอียดนะครับผมเวลาผมส่องผมจะตะแคงข้าง เห็นไหมครับถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้จะมีจุดใต้ตาเหมือนขี้ตาท่านนะสองฝั่งเลย นะครับอันนี้ผ่านการใช้มาบ้างก็ยังเหลืออยู่นะครับนี่ นะครับความคมชัดผมจะชอบแสงส่องไปส่องมาตะแคงมาตะแคงไปพลิกกลับฝั่งตีลังกาส่องนะครับส่วนใหญ่ นะครับเราจะเห็นหลายมุมหลายมิติคือเทคนิคในการส่องภาพของผมเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะครับ ผมจะพยายามบอกว่าเราต้องหมุนเหรียญไปรอบๆเราต้องส่องหลายๆมุมนะครับมองแบบนี้ปุ๊บดูพลิกข้าง เราจะเห็นเหลือบอะไรบ้างตัวตัดขอบตัวนี่เป็นเหรียญปั๊มกระบอกนะเราก็ดูขอบเอานะครับว่าขอบค่อนข้างเรียบนะ นี่นะครับนี่คือเหรียญ ที่สำคัญเม็ดไข่ปลาเหล่านี้คุณไม่ต้องไปจำตำหนิครับผมเองผมบอกเลยว่า ตำหนิในการดูภาพผมเนี่ยน้อยมากเลยจุดตำหนินะผมไม่เคยแทบจะสังเกตอะไรมากเลยกับตำหนิจุดผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับ ผมจำแค่อย่างเนี้ย เม็ดพวกเนี้ย มีความคมแค่ไหน ตัวหนังสือเนี่ยสึกแล้วยังมีสันมีขอบแค่ไหนนะครับคนที่มีความชำนาญหรือคนที่เห็นบ่อยๆนะครับบอกได้เลยว่ามันง่ายมาก มันง่ายมากเลยครับแต่ถ้าคนที่ไม่ชำนาญ ก็จะบอกว่ามันเหมือนกันมากมันเหมือนเก๊มากเก๊เหมือนมากเก๊รุ่นนี้เหมือนมากแต่จริงๆไม่ใช่ ถ้าคุณชำนาญแล้วคุณเห็นบ่อยๆแต่คุณต้องเห็นพระแท้นะไม่ใช่ว่าคุณไปส่องในพระเก๊แล้วคุณมาบอกว่าเอ๊ะทำไมของแท้ของเก๊มันเหมือนกันแต่คุณเปรียบเทียบคือเอาพระเก๊ไปส่องพระเก๊อยู่นั่นน่ะคุณก็ว่ามันเหมือนกัน แต่ถ้าคุณได้เห็นพระแท้บ่อยๆนะครับ คุณจะเข้าใจว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันแตกต่างกันมากเลยนะ พิมพ์อุบวกนี่อุบวกนี่หายากนะครับ แบบนี้เพื่อนๆลองดูนะค่อยๆดูเอานะครับเนี่ยดูขนาดอันนี้ผ่านการใช้มาบ้างดูร่องจมูกนะเนี่ยดูนะ ดูนะดูตรงปลายไม้จิ้มฟันเนี่ยเห็นร่องจมูกนะครับ แทบจะเห็นคุณนะฮะแทบจะเห็นขนจมูกเลย ในการแกะพิมพ์ของคนยุคเก่าเนี่ย แม้ว่าเหรียญนี้จะผ่านการใช้มายังเห็นนะฮะว่ามีร่องมีสันขนาดไหนเพื่อนๆลองดูนะดูจมูกท่านนะฮะ ดูร่องจมูกท่านนะฮะ เห็นไหมครับว่าเพื่อนๆลองดูนะฮะเดี๋ยวผมจะส่องซูมมากกว่านี้จริงๆเดี๋ยวลองซูมเดี๋ยวใช้กล้องส่องดูก่อนเดี๋ยวก่อนแต่ลองอีกทีลองอีกที เห็นไหมเนี่ย ผมไม่เห็นเลยว่ะเดี๋ยวอย่า เพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ ไม่ลองดู นี่ เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวนะ ไม่ชัด นี่เห็นไหม ร่องจมูกเห็นไหมครับ เห็นแล้วนะครับเห็นไหมครับว่า เหรียญที่ไม่ผ่านอย่างนี้เหรียญที่ผ่านการใช้มา คุณยังเห็นร่องจมูกแบบนี้เลย นะครับเดี๋ยวดูอีกอันหนึ่งดูอีกเหรียญหนึ่งนะลองดู ฟึบเฉพาะเหรียญที่ยังเห็นร่องจมูกนะเนี่ยนะ นี่เห็นไหม มีความคมชัดเลยนี่แบบนี้ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะโอเคอย่างนี้ นะครับ เห็นไหมมีจุดใต้ตา แบบนี้แบบนี้ตัวหนังสือต้องเป็นสัน เราลองดู พยายามเอียงเหรียญอย่างเงี้ย พยายามเวลาเราส่องนะเอียง45องศา ให้เห็นสันตรงหนังสือไหมคำว่าลอลิงออ่างมีความคมยังไงอย่างเงี้ย เพื่อนๆจับไปได้เรื่อยๆนะตอนสมัยก่อนนะครับนี่ลอลิงมีจุดใต้ลอลิงอะไรเงี้ยคือจริงๆก็ไม่ใช่จุดสังเกตของผมนะแต่ผมสังเกตแค่ แม้ว่าจะผ่านการใช้มาเราก็เห็นสันเห็นขอบของตัวหนังสือนะครับ นี่แบบนี้นะครับ สำหรับนูนเหรียญนี้ เราส่องถูกป่าวะ นี่ เห็นไหมครับจมูก นี่แบบนี้เป็นเหรียญเปียกทองนะเป็นทองแดงกระไหลทองหรือบางคนก็จะเรียกเปียกทองนะสำหรับเหรียญรุ่นเก่าแบบนี้ นี่ไม่เคยเอาให้ใครดูเลยนะครับ นี่มาเหรียญมะขามเฒ่าถ้าจมูกโด่งๆนะครับจมูกโด่งๆเลยกระไหลเต็มๆผมรับเช่า6 ล้านนะติดต่อผมได้เลยนะฮะนี่ยันอูใหญ่นี่อูใหญ่ไปแบบนี้ นี่แบบนี้ แบบนี้นะครับยันอูใหญ่ แบบนี้ เรามาดูอูเล็กนะมาดูอูเล็ก ไหนๆก็จะส่องละนี่แบบนี้อูเล็กนะอูบวกพวงมาลัยอย่างนี้เห็นไหมเห็นเม็ดไข่ปลาไหมฮะ สังเกตเพื่อนๆลองดูที่ผมบอกเม็ดไข่ปลาคืออะไรเม็ดพวกนี้แหละฮะ ต้องคมและลึกปึ้งเลย แต่ในขณะเดียวกันถ้าผ่านการใช้มานะครับผ่านการใช้มา ก็ยังเห็นสันเห็นขอบเห็นเหลี่ยมของเม็ดไข่ปลาเหมือนกันนะฮะนี่ อันนี้อยู่ในเหลี่ยมนะอันนี้ปั๊มมาเม็ดไข่ปลาแบน อันนี้แบนแต่เราก็ต้องดูว่าแบนเพราะเกิดจากการปั๊ม นะครับแต่ในรอบๆไข่ปลาก็ยังมีความเป็นสันเป็นเหลี่ยมนี่ขยื่นหน่อยเม็ดไข่ปลา นี่เป็นอูใหญ่ แบบนี้โอเคเดี๋ยวเราให้ดูอุกลาง ความคิดว่าอุกลางเนี่ยเม็ดไข่ปลาชัด แต่ต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้เก๊เยอะนะ เก๊แล้วเก๊ค่อนข้างจะโอเคด้วยแต่ต้องระวังนิดหน่อยนะครับ การเช่าโอ้พอดีมันมีเส้นขนไปอยู่ตรงหน้าผากท่านพอดีใส่ตลับไม่ได้ดูเลยผม นี่ตรงสือเป็นสันเป็นเหลี่ยมนะอย่างนี้ก่อนเบื้องต้น